ครีเอเตอร์มือใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าจะดูนาทีรวมตรงไหนเนาะ เออมาดูตรงนี้นะ ตามนี้นะเพื่อนนะ ดูนาทีรวมนะ ตามนี้นะเพื่อนๆก็เข้าไปตรง Facebook ของเราเนาะเหมือนเดิมนะ เข้าไปใน Facebook ของเรานะไปที่ที่ Dashboard มืออาชีพเนาะ คลิกตรงนี้เลย นะครับแล้วก็เข้าไปเลื่อนไปดูอ่า นะการสร้างรายได้ของเราเนาะ กดตรงนี้เลย การสร้างรายได้ปุ๊บไปดูนะ แล้วก็เลื่อนลงมาลงมาลงมาตรงนี้เนาะเข้าไปที่กดตรงที่โฆษณาใน stream เนาะปุ๊บ นี่เราก็เลื่อนลงมาเนาะ จะดูว่าเราได้ผ่านเกณฑ์ตรงไหนแล้วเนี่ยของผมก็ ถึงเกณฑ์สี่ข้อเลยข้อที่ห้าคือคะแนนรวมหกหมื่นนาทีเนาะ นี่ครับตรงนี้นะเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหม เกณฑ์ที่เนื้อหาวิดีโอที่เข้าเกณฑ์ของคุณซึ่งรวมถึงวิดีโอสั้น วิดีโอแบบ on demand เนาะวิดีโอถ่ายทอดสดหรือวิดีโอที่เคยถ่ายทอดสดไว้มีคนรับชมอย่างน้อย หกหมื่น นาทีในช่วง หกสิบ วันที่ผ่านมานะส่วนผมก็สะสมได้มีมีคนดูอยู่แล้ว หนึ่งหมื่นสามพัน กว่านาทีเนาะก็ยังไม่ถึงนะยังไม่ถึงครึ่งทางเลยเพื่อนๆนะเออถ้าอยากเช็คเวลาชั่วโมงรวมเราเท่าไหร่เข้าถึงเกณฑ์ได้ยังก็มาดูตรงนี้นะเพื่อนนะฝากไว้นะครับฝากไว้นะ